สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปหนึ่งครับ กับทีมงานประชิดโชคการช่างสกลนคร พ้อกัน ในบรรยากาศแดดฮ้อนอบเอาครับ มื้อนี้ก็ มาส่งงานขยายปาก 70 เป็น 95 ครับ แต่งครบเซ็ตเกลียวดันคอสปริงสายพานคู่ตู้เบาทดสเตอร์นะครับผม เกลียวดันรุ่นพิเศษ รุ่นแผ่นดินไหวเพิ่นว่า
ที่นั่นเขาจับผมเมื่อไหร่
ครับผม รถคันนี้ก็เป็นของ รถคันนี้ก็เป็นรถของคุณพ่อเตยครับ บ้านบ่อแก้ว ตำบลหนองนกเขียน อำเภอ ศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานีครับผม ครับ คุณพ่อเพิ่นกะนอนสบายเบิ่งการทำงานของช่าง กะสายพานคู่กะ ประกอบสับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เหลือ บ่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ประมาณ 20-30% กะโอเคแล้วล่ะ
ใครอยากทำ
กะสิ
ใครอยากได้ของใหม่มาตรงนี้
ยกฝาตู้ยกหยังขึ้นกะสิทดสอบ ระบบ ครับ ก่อนที่จะส่งงานให้ลูกค้าครับผม เพิ่นบ่เอาสีสันครับ เอาแค่ สีเดิมๆ แล้วก็แค่ เหล็กรัดเป็นสีส้มนะครับผม เกลียวดันของทั้งค่ายประชิดโชคกะสิ สแตนเลส ทั้งลูกครับผม แล้วก็สีบ่พ่นสีครับ แบบเดิมๆ ไปเลย ท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามานะครับผม 061-626-3232 ครับ สิขยายปากหรือว่าอยากได้อุปกรณ์การเกษตร อยากได้อุปกรณ์ตกแต่งรถเกี่ยวทุกชนิด เราพร้อมที่จะผลิต ส่งให้ลูกค้าครับ เรามีทุกสิ่งทุกอย่างครับ พร้อมที่จะผลิต ขอแค่สั่งมาว่าอยากได้แบบใด เฮ็ดได้เบิดครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอลาทุกๆ ท่านไปก่อนนะครับผม มื้ออื่นก็ ไว้พ้อกันอีกคลิปหนึ่งครับ ที่อุดรธานี สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ